เฮ้ย ทำไมถ่ายรูปไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ รูปนี้ก็มืด รูปนั้นก็เบลอ ทำไงดีอ่ะ
ไม่ต้องเครียด แบบเนี้ยแก้ไขได้ ปรับสีเพิ่มนิดหน่อยก็สวยแล้ว
ทำยังไงล่ะ ช่วยสอนฉันหน่อยสิ ฉันอยากทำเป็นบ้าง
เธอก็ไปลงเรียนวิชาถ่ายภาพสิ
โหยไม่เอาอ่ะกว่าจะเรียนเสร็จใช้เวลาอีกต้องนาน เสียค่าเรียนด้วย ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีให้เรียนฟรีกันแล้ว นี่นี่เธอลองเข้าเว็บ moocrmutp สิ เขามีเรียนถ่ายภาพเบื้องต้นแล้ว
สวัสดีครับ ผมนายอุเทนพรหมิ นักวิชาการโสตทัศนศึกษานะครับ ภาพที่สวย ภาพที่ดี บางครั้งไม่ได้เกิดจากกล้อง หรืออุปกรณ์กล้องที่มีราคาแพงเสมอไป แต่จะเกิดจากช่างภาพที่เข้าใจพื้นฐานและทฤษฎีของการถ่ายภาพ ให้เราคิดว่านะครับ อุปกรณ์ในการถ่ายภาพ มีผลเพียงเล็กน้อยในการถ่ายภาพ แต่ภาพที่สวยภาพที่ดีได้ แต่จะเกิดจากพื้นฐานที่เข้าใจในเรื่องของการถ่ายภาพ จะส่งผลให้เรากลายเป็นช่างภาพที่ดี ในรายวิชานี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของกล้อง และอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายภาพ ระบบควบคุม และการทำงานต่างๆของกล้อง DSLR การถ่ายภาพเบื้องต้น การถ่ายภาพนอกสถานที่ และการแต่งภาพโดยใช้โปรแกรม Lightroom
เป็นไงดีไหมล่ะ
แบบนี้ก็ดีสิ งั้นลงทะเบียนเลยละกัน